สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Goldencat Gaming นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งใน e-sport ที่เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเงินรางวัลที่สูงที่สุดในโลกด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นั่นก็คือเกม Dota 2 นั่นเองนะครับ Dota 2 เป็นเกม MOBA นะครับ จากค่ายวาวนั่นเอง เจ้าของเดียวกันกับ Steam นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่ยอดฮิตมากนะครับ เล่นกันทั่วโลกเลยนะครับ ในแต่ละปีจะมีการแข่งขันนะครับ ซึ่งจะเป็นการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ใหญ่ที่สุดของเกม Dota 2 เลย เรียกว่า The International นะครับ หรือเรียกสั้นๆว่า TI นั่นเอง TI ปีนี้นะครับเป็น TI10 นะครับจัดมายาวนานถึง 10 ปีแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว TI10 นะครับควรจะจัดตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 นะครับทำให้ต้องเลื่อนมาจัดในปีนี้นั่นเองนะครับ และ TI10 ปีนี้นะครับเงินรางวัลรวมสูงถึง 40 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับหรือตีเป็นเงินไทยคร่าวๆก็ประมาณ 1,300 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับและเงินรางวัลนี่แหละนะครับที่เป็นสิ่งจูงใจทำให้ผู้เล่นหลากหลายคนจากทั่วทุกมุมโลกนะครับอยากจะเข้าร่วม TI แล้วก็คว้าแชมป์ TI ให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับเพราะว่าถ้าได้แชมป์หนึ่งครั้งกับทัวร์นาเมนต์นี้นะครับเรียกได้ว่าอยู่กินได้ทั้งชาติแบบสบายๆเลยนั่นเองนะฮะ ที่เงินรางวัล TI สูงถึงขนาดนี้นะครับเพราะว่าเขาเอาเงินมาจาก community ผู้เล่นของ Dota นั่นเองนะครับหากรายได้ 25% จากการขายสมุด Battle Pass ในแต่ละปีนะครับ ซึ่งผู้เล่นเนี่ยสามารถซื้อสมุดนี้แล้วก็เติมเลเวลหรือว่าจะเล่นเก็บเลเวลเองก็ได้นะครับ เพื่อแลกของในเกมนั่นเอง ก็ถ้าไม่หัก 25% นะครับ รายได้เต็มๆของการขาย Battle Pass นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 160 ล้านเลยนะฮะ และ TI นะครับในปีนี้ TI10 นะครับมีผู้เล่นไทยอยู่ 2 คนนะครับที่เข้าร่วมการแข่งขันนะครับนั่นก็คือน้องทรีนะครับ 23 Savage Carry จากทีม T1 นะครับ แล้วก็แจ๊บนะครับ Support Position 4 จากทีม Fnatic นั่นเอง และอย่างที่บอกไปนะครับ เพราะว่าการแข่งขันเนี่ยเรียกได้ว่าเงินรางวัลสูงเดิมพันมันสูงนะครับ หลายคนก็อยากจะมาเป็น pro player เกมนี้อยากจะเล่นเกมนี้ให้เก่งนะครับ เพราะว่าเป้าหมายสูงสุดก็คือ TI นี่แหละนะฮะ แต่ใช่ว่าอยากจะเล่นแล้วก็จะได้เล่นเลยนะครับ เพราะว่าเกมมันมีรายละเอียดเยอะ Dota 2 เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเกมที่ไม่เป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่เลยนะครับ ในแต่ละปีจะมี Pub Star เกิดมา ในวงการน้อยมากๆนะครับ น้อยมากๆเลย มันไม่ได้มีแค่ฮีโร่ มันไม่ได้มีแค่ทีม มันไม่ได้มีแค่ไอเทมนะครับ มันมีรายละเอียดยิบย่อยมากมายนะครับ ที่บอกว่าเกมไม่เป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่นะครับ จะอธิบายคร่าวๆให้ได้เข้าใจแล้วกันนะครับ นอกจากจะมีฮีโร่เป็นร้อยกว่าตัวให้ได้เลือกแล้วนะครับ แต่ละตัวสามารถแก้ทางกันได้ สามารถแบบชนะทางแพ้ทางกันได้ด้วยนะครับ ยังมีไอเทมเอามาแก้ทางกันอีกนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ตำแหน่งแต่ละตำแหน่งในเกมนะครับ ก็สำคัญเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็น Carry Solo Mid Off Lane นะครับ หรือว่า Support 4 แล้วก็ Support 5 ด้วยนั่นเองนะฮะสำคัญทุกตำแหน่งเลย และนอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของการ last hit การ deny นะครับ การ block creep การ stack creep ด้วยนะฮะ เพื่อที่จะทำให้ทีมตัวเองได้เปรียบ รวมไปถึง skill ต่างๆนะครับ บางตัวก็มี 4 skill มาตรฐานนะครับ แต่บางตัวเนี่ยมีเป็น 10 skill อย่าง Invoker นะครับ เรียกได้ว่าต้องผสม skill กันต้องกดกันอย่างคล่องแคล่วเลยทีเดียวนะฮะ เป็นตัวที่เล่นยากมากๆ และนอกจากฮีโร่ที่ skill เยอะก็ยังมีฮีโร่ที่ต้องควบคุม unit หลายๆตัวด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ความชำนาญในการควบคุม unit ต้องดีมากๆ เป็นฮีโร่ที่เล่นยากในเกม Dota อีกประเภทหนึ่งเลยทีเดียว และนอกจากการใช้ skill นะครับ ยังมี Talent Tree ด้วยนะครับ เป็นความสามารถพิเศษของตัวละครในเกมนะครับ และก็ยังมีไอเทมป่าเพิ่มเข้ามาอีกนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีรายละเอียดยิบย่อยอีกเยอะนะครับ พูดวันนี้ก็คงไม่หมดนะครับ ทั้งเรื่องหมอก เรื่องการตี Roshan timing Roshan อะไรประมาณนี้นะฮะ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับทำให้หลายคนก็เข้ามาเล่นแล้วรู้สึกว่าไม่ไหวท้อเลิกเล่นไปก็มีนะครับ เพราะว่ามันเข้าใจยากจริงๆ แต่ถ้ามีพื้นฐาน MOBA อยู่แล้ว หรือว่าถ้าผ่านช่วงนี้ไปได้นะครับ ค่อยๆเรียนรู้ไป ค่อยๆดูคลิป ดูการเล่นวิธีการเล่นของ pro player ศึกษารายละเอียดต่างๆ ในเกมก็คุณก็จะ enjoy กับเกมนี้มากๆนะครับ เพราะว่ามันสนุกมากๆเลยทีเดียว ก็ไปลองเล่นกันได้นะครับสำหรับ Dota 2 นะครับ เป็นเกมฟรีนะครับ สามารถโหลดมาเล่นฟรีๆได้เลยใน Steam นะครับ และที่สำคัญเกมนี้ไม่มี Pay to win แน่นอนนะครับ มีแต่ Pay to item นะครับ ซึ่งถ้าคุณเข้าวงการนี้แล้วคุณจะออกยากมากๆนะครับ ไอเทมสวยๆ skin ดีๆ เพียบเลยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณกันด้วยกับ zowie นะครับ ใครที่อยากเล่น Dota 2 ก็โหลดมาเลยนะครับ แล้วก็มาเล่นกับจอ zowie อย่างที่ผมมีนี้ได้เลยนะครับ เป็น 144 Hz นะครับทำให้คุณได้เปรียบแน่ ๆ ในการเล่นแต่ละเกมนะครับ ไม่ใช่แค่เกม Dota 2 อย่างเดียวนะครับ เกมอื่นด้วย และนั่นก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆของ Dota 2 นะครับ แล้วก็ TI10 ในปีนี้นั่นเองนะครับ ขอบคุณทาง zowie ด้วยแล้วกันนะครับที่สนับสนุนนะครับ แล้วก็ครั้งหน้าจะเป็นเนื้อหาอะไรก็อย่าลืมติดตามกับ Facebook Goldencat Gaming แล้วก็ YouTube Goldencat Gaming ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีครับ